สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนาะวันดีของเราเราจะมากินผลไม้พี่น้องลาบปากสเน็ก เงาะ เงาะพี่น้องเงาะเน็กอยู่เฉยๆอันเก้าอี้มันสั่นเงาะกับฝรั่งพี่น้องจ๋าฝรั่ง
แล้วก็
โอ๊ย ฝรั่งก็ กระสับปะรดจ้ะ นี่ไปเอาใหม่จิ้มมาไปเอามาจิ้มไปดูสเน็กกินเหรอพี่น้องจ๋าอัน หิวหิวทุเรียนจ้ะ ทุเรียนแพงโพดเนาะไม่กล้าซื้อ ก็เลยซื้ออันเงาะมากินแก้ขัดไปก่อนเงาะอันนี้ก็โลหนึ่งนะคะร้อยร้อยเจ็ดสิบโคนเนาะก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทเนาะหนิงก็เลยซื้อมาแค่แค่นี้เลยจ้ะแค่เห็นนี่แหละ <laughs> แค่สามขีดสามขีด <laughs> สามขีดนี่คือได้ ได้สิบลูกเลยพี่น้องนี่
ได้สิบลูก
เงาะนี่สิบลูกเนาะอืมกับฝรั่ง
เยอะจุง
ฝรั่ง
ฝรั่งก็อร่อยนะมีมะยมดองด้วย
อืมมากินด้วยกันค่ะทุกคน นี่ไปเอาใหม่มา
แล้วอันนี้เปลือกเงาะเหรอ
เปลือกเงาะก็บ้างข้างล่างนะใส่ถ้วย
ตัวนี้
อืม กินแก้คัดค่ะทุกคน อยู่ไทยน่ะโลเท่าไหร่เงาะ ห้าสิบบาทปะ <laughs> ทุกคน ยังดีใจอ่ะเห็นเห็นเงาะเห็นอย่างนั้นเห็นหนิงถือถุงเงาะออกมาสนิทยังดีใจ อะไรนี่ไม่หนิงอะไรนี่ไม่หนิง
ลูกก็แกะ
กระเด็น ปลาโปรดหวานหวาน กินไปด้วย
คราวที่แล้วเรากินฝรั่ง
อืม
เพราะว่ามันเป็นสีแดงแต่ตอนนี้เป็นสีขาว
ใช่ อร่อยไหมสีขาวกับสีชมพูไหนอร่อยกว่ากัน
เอาตรงๆเลยนะ ชมพู
ขยับมาอีกอ่ะ สีชมพูอร่อยกว่าเหรอ เงาะพี่น้องเงาะ
เพราะว่ามันนุ่ม
อืม
แต่ว่าสีขาวมัน มันแข็ง
อืม <laughs> อืม
อื
<laughs>
ม
ชาแดงกินไปหนึ่งแล้วใช่ไหมมันมีสิบลูก เอาคนละสะเอาคนละสามลูกแม่หนึ่งก็จะเอาสามเด็กเอาไปสี่เด็กกินไปแล้วหนึ่งแล้วเด็กเหลือสามนะ เฮ้ โอเค ทำไมถึงว่าแพง ทำไมถึงว่าแพงรู้ไหมทุกคนจ๋าเพราะว่า หนึ่ง เราไม่มีงานทำเราก็เลยว่ามันแพงนี่ค่ะทุกคนแต่ถ้าเรามีงานทำเป็นของตัวเองนะคะมีเงินเป็นของตัวเองเราก็จะคิดว่าเออ
มันถูก
มันถูกเออกินไปเถอะกินไปเถอะอะไรเงี้ยเนาะ
แต่ถ้าเราไม่มีงานมันก็แพง
อืม โอ้สเน็กตก
ยังดีมันหลงกับกางเกง
<laughs> ทับปรดหวานดี
แน่ใจ
อืม ทับปรดภาษานอนว่าไงเน็ก
ออนนันนัส
อานานอส อืม
แล้วมันนึกว่ามันจะมีแจกตรงเนี้ย
ลืมไปว่าสเน็กชอบกินแกนสับปะรด คนอื่นเขากินเนื้อแต่สเน็กอะกินแกน <laughs> ทุกคน ไปกินเลยเด้อ <laughs> มันแบบว่ามันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นไงไม่รู้อะมันไม่เหมือนอยู่ไทยเลย มันอันนี้แหละมันมันแต่ราคาแพง <laughs> เงาะอย่างแพงดูแต่ว่าไม่ค่อยงามเนาะ ปลาก็ส่งออกมาได้ <laughs> อืม
เอาเอาสักลูกนึงดีกว่า เอาลูกนี้กันเถอะ
แบบว่ามันฟินมากนั่นเองเนาะ
ถ้าถ้าในทำแบบเนี้ย
<laughs> เกลียด
เหมือนเล็กน้อยตอนเบบีตอนจุกอะ
อืม
อืม
หวานอะ
โอเค
ถ้าอยู่เมืองไทยนะไม่พอยาใส่ดอกแค่นี้นะ อันนี้เรากินแค่หายหิวพี่น้องเราไม่ได้กินให้มันอิ่มเนาะเรากินแค่หายหิวเฉยๆจ้ะ ใช่ไหมสเน็ก ถ้ากินให้อิ่มนะทุกคนสองโลก็ไม่อิ่มหรอกนิ้งนะเงาะเพราะว่ามันเป็นของโปรดของนิ้ง
หืม กินสองโลก็ไม่อิ่มอ่ะ
อืม
ของโปรดของเด็กก็คือ เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ทุเรียนอ่ะ
งออ้ออ้อง่อยอ้อย อ้อย ใช่ปะ
อืม
<laughs> เด็กหน่อยชอบกินอ้อย
หืม
เด็กหน่อยชอบกินอ้อย
เด็ก เด็กกินไปสอง
เออมันไม่ชอบกินอ้อยหรอก
ฮะ
เด็กหน่อยเขาไม่ชอบกินอ้อยแต่มีเด็กหน่อยคนนี้ชอบกินอ้อย
เอ้าทำไมอ่ะ
มันแข็ง
แต่มันกินแล้วมันมีอะไรอ่ะ
มันหวานเหรอ
อืม
แปลว่าแกเป็นช่างหรือเปล่าแต่ก่อน
อืม
<laughs> ตกสวยมากนะ
Åpne opp munnen.
ตกสามรอบแล้ว
ของ
เหรอ สองเหรอ
อืม โอ้ย
ก็ใส่ชุดอะไร ชุดนี่เขาไว้ใส่ตอนอาบน้ำเสร็จเอามาใส่
เด็กกินไปสองลูกเฮ้ย
เฮ้ยสองแล้วนะ
เอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆอีกต่างหากนะ สามเลยนะเว้ย
โอ้ โอ้
อันนี้อันที่สามแล้วนะ
อะไรวะ
สามลูกกันนะเด็ก
ไหลลูกเดียวมา
แม่หนึ่งละสองของตัวอื่นละสาม จะเด็กเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
Skal du ha et lår, Katske? Kyllinglår?
เอาไก่ไหม
อืม
ไก่ทอด
อ่าโอเคโอเค อ่า vill du spisa eller? Ja.
Nei, bare spis. Det er mamma har bursdag i dag, så hun fortjener det.
อันนี้มีการถามว่าแต่อดกินไหมถ้าไม่กินจะจะขาดเรียบ อันนี้เหลือลูกหนึ่งนะอันหนึ่งเหรอ อันหนึ่งลูก
อืม กิน กินหมดเท่าไหร่ กินหมดหมดเลยไม่กินคุณมองไงวิล
บ้า แม่หนึ่งกินแค่สองแล้วก็กินสี่
อืม แต่ไม่เป็นไร
เกิดซื้อแกงเงาะกันพี่น้อง
กินเยอะเท่าไหร่นี่ก็กินเยอะนี่ต้องกินเยอะ
เอาไปหาแต่โอ้ลูกหนึ่งอ่ะ
อืม
อืมหวานดี อืมเป็นไง
สองลูก ให้เลยหมดแล้วลูกนั่น
โอเค อืมถ่ายเลยเอา เอาลูกพืชกัน กินพอหายหิวพี่น้อง พอได้กินแล้วมันก็จะหายหิวอีกนานอยู่หรอกจ้ะแต่ถ้าเราไม่กินอ่ะมันก็จะมันก็จะหิวอยู่นั่นแหละ
Das weiß ich schon immer.
อืม แจกแกมาเอา เดี๋ยวก็ลาปาก อ่ะอันสุดท้ายสินะ
อันสุดท้ายมีการ เลี้ยว
โอ้หนักตัก อื้อหือ เปรี้ยวอ่ะ
อันสุดท้ายเดียว อืมไม่ค่อยมีเนื้อเลยลูกเล็ก
แต่ของไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืมโอเคค่ะทุกคนนะคะ เราสองคนก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมด้วยจ้ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย